อีเทา
ทำไมกูจะกล้าพูด หากินกระแทกสัก
เบื่อหน่าย
แน่ ลงฉันไหว้จ้ะพี่โตฉันไหว้จ้ะ
โอ้เสียงไหวไหมเนี่ยเองวันนี้เนี่ย
อะไร
ฮะ
โอ้โห
นี่เองแต่งเนื้อแต่งตัวซะสวยเลยนี่จะไปไหนเนี่ยฮะ
ไหว
ไปหัวเราะสะเละซ้ำ
นี่แสดงว่าจะต้องเป็นกระเทยเสียงเพี้ยนแน่ๆเลยเนี่ยเสียงแหบขนาดนี้
แน่ฉัน
ฮะ
ฉันไปกินส้มตำมาตอนหัววัน
ใช่แล้วกางมันติดคอ
และไอ้นี่มาพอคืนน่ะอีแรงบ้านสองตัวนั่นน่ะ
แล้วทำไมล่ะใครจะเหมือนตะกรวดเทาอย่างเธออะ
โอ้ตะกวดตะกวดเท้าก็ดูดีเอาแม่มไปไอ้อะไรเขาเรียกวังกระจะมันมาหมุนแม่มปาก
โอ้โห นี่แก
แน่
กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดูแม่มึงนั่งวะ
แม่
เหมือนเหมือนจะไม่ได้จ่ายค่าหวยเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่
อะไร
นี่เองจะไปไหนเนี่ยฮะ
เนี่ยฉันไม่บอกพี่โตนะฉันเนี่ยจะไปเที่ยวงานวัด
ใช่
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 เจ้างานวัด
นี่เองจะไปเที่ยวงานวัด
เออมันรู้ก่อน
ใช่แล้วของใช้ฉันหมดด้วยนะฉันจะไปซื้อของใช้
โอ้ยเจ้าก็คือเจ้าขอบใจอ่ะ
นี่เองจะมาขอสตังค์แม่ใช่ไหม
ใช่
เองขอแม่เท่าไหร่แล้วแม่ให้เองเท่าไหร่
เอ้ย
ฉันจะบอกพี่โตรู้ไว้นะฉันเนี่ยขอตังค์แม่ยี่สิบบาท
ให้สิบบาทแค่นั้นแหละมึงไม่ทำงาน
บ้าแม่ให้ฉันตั้งร้อยเจ็ดสิบบาทแน่
เป็นไงล่ะไอ้หน้าเทา
เออตะกรวด
กูอยากแทงกระเทยทิ้งเถอะเว้ย
เนี่ยพี่โตดูไว้นี่เห็นไหมเนี่ยฉันขอแม่ยี่สิบบาทแม่ตั้งร้อยเจ็ดสิบแน่
ทำแท้
เออเออเออนี่แสดงว่าเองทั้งสามคนเนี่ยจะไปเที่ยวงานวัด
ใช่
ดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกัน
แล้วก็จะมาหลีกทางใช่ไหมหลีกดูคนจีวายฉันจะไปงานวัดโอ
อ้าว้
ย
ก็ทางทางนี้ก็มีเนี่ย
อีสี
ก็ฉันจะไปทางนี้
ใช่
อ่ะ
เขาจะเผากระเทยเขาจะ
เองที่มันเรื่องมาก
ไป
เผากระเทยและอีห่านถือดอกไม้จันทร์ตามเป็นพวงเลย
ป้า รีบไปงานวัดดีกว่า
อ้าว
อ้าว
ตกลงเองที่จะเอายังไงจะไปซ้ายหรือจะไปขวา
ฉันจะไปทางไหนก็เรื่องของฉันใช่
มึงอย่ามาทาง
ใช่
ไป
กู
แม่
ใช่ไป
รีบเดินไปเลยเดี๋ยวคิ้วมาตกใส่
อย่าขวางได้ป่ะฉันจะไปอย่าขวางนะ อยู่เฉยๆก็ขวาง
ไอ้โต
รู้ว่าฉันสวยไม่ต้องขวางหรอกฉันจะไปหาผู้ชายคนต่อไปอย่าขวางได้ป่ะ
ไอ้โตโตล่อมาทางนี้มันอยากลองของคนเฒ่าอ่ะ มามึงมา อีแทงแม่สุดหอ
โต
อ่ะ
อย่าไปเชื่อสิ่งนะ ยังไงแล้วก็มีตัว
พี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมึงไปกินยาชักมดลูกซะเด้ออีมืด
ทำไมอ่ะ
มดลูกหย่อนยานหอยเป็นพวงเลยอีห่า
โอ้สาวพาดไปข้างหลังแล้วเนี่ย
แม่
ลุง
เฮ้ย
นี่สิงห์เนี่ยมันไม่ทำการทำงาน
ใช่
มันมาขอสตังค์แม่แม่ยังให้มันต้องร้อยเจ็ดสิบ
เออเราขอยี่สิบให้ร้อยเจ็ดสิบ
แล้วเราสองคนล่ะลุง
เองต้องไปขอเจ็ดสิบจะได้ยี่สิบ
ที่จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ก็รู้เพิกรู้ใจกูพะวงอยู่กับแม่มึง
อ่ะ อะไรอีก
มึงติดต่อแม่มึงให้กูให้ได้
เออไป นั่นน่ะเห็นไหมน่ะเขาบอกว่าให้ไปติดต่อเอง
แม่มึงก็นั่งเหงาเพราะมันไก่ตีแพ้เว้ยแมว
แหมแล้วแกน่ะกระชุ่มกระชวยเหลือเกินแหละ
ไม่ได้เลยตั้งแต่โควิดจะมากูกลัวตายหนีกูให้สนุกก่อนเถอะ ไป มึงไปไกลก่อนตัว มึงไป
เอาทำไมอ่ะ
ไปอยู่ตำสวนก่อนตัว
ทำไม
ถ้าเผื่อแม่งตกลงมึงจะมาปะเอานั่นดิ
เอออ่า